โอ้
แม่อยู่ที่ไหน
หยุด ใครเนี่ย
อย่าทำอะไรฉันเลย
ใจเย็น ฉันเป็นคนดี
ไหว้แล้วนะ
ฉันไม่ได้เป็นคนร้าย
ปล่อยฉันไปเถอะ
อีกกลิ่น
มองเห็น
ซ่อนกลิ่น
ผู้หญิง
น้องพี่
ซึ่งเป็นน้องสาวของตน
เมื่อกี้แม่นี่น้องสาวอีกแล้ว
ในสภาพ ที่ล่วงโรย
พี่นึกว่าถูกกระเมนฆ่าตายแล้ว เองยังไม่ตาย เองหนีเอาตัวรอดกลับมาได้ใช่ไหม
ฉันหนีมันมาจ้ะพี่
ไอ้เขมรมันไม่ได้ทำอะไรเองนะ
ไอ้พวกเขมร มันข่มเหงน้ำใจฉัน มันข่มขืนฉันจ้ะพี่
ไอ้จันไร
ไอ้เหี้ย
ข่มขืนน้องกู
เออ
น้องกูกูเลี้ยงกับกูมากูยังไม่เคยข่มขืนมันเลย
อ้าว มันจะเป็นหมา
ความสวยความสาวของสาวไทย ทนุถนอม หวงแหนประดุจไข่ในรังหิน กลับถูกพวกเขมรเหยียบย่ำ เสียจนย่อยยับหมด อีเนย อย่าเสียใจนะน้อง เสียแล้วให้เสียไป เองไม่ได้อยู่คนเดียว เองยังมีพี่ เองก็ยังมีแม่
แม่ใช่ พี่ ฉันพลัดหลงกับแม่มา ไปตามหาแม่กลับแล้วนะ
ฟังพี่ดีนะน้อง แม่ไม่อยู่แล้ว แม่ตายแล้ว
แม่ตายแล้ว
เมนป้าแม่ตายแล้ว
เมื่อซ่อนกลิ่นรู้ว่าแม่ตาย เกิดตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซ้ำเลวร้ายไปยิ่งกว่าเก่า อนิจจาสิ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งแม่ทั้งน้อง ด้วยน้ำมือของขเมร
บอกก็ตกใจ โอ้วิ่งกันทั้งเรื่อง
มันสุดจะทน เพราะคนต่างถิ่น มาสร้างรอยบนถิ่นหญิงไทย ไอ้พวกสัตว์ป่าให้ทาสอามามันไป น้องอย่าเสียใจไปเลยเจ้า พี่จะลบรอยแค้นแสนคุณเครื่องอาบุกไปให้ถึงเมืองละเขมร
บุกเลย
จะจับอีพวกสาวเราไอ้วุ้นเส้น ให้มันเสียเส้นโศกเศร้า กูเลี้ยงกูดู น้องกูอยู่ยังดี ถูกเขม มันยังยีย่อยยับ ผมจะไปจับอีสาว
เออ
มันเอามาสับ
อ่ะ
ข่มขืนไรพับแล้วเผา
อย่างนี้
จะแทงมันให้ข้าวฉากจะเอามันให้เข็ด ให้เสียชีวิต ติดเอดก็จะเอา
โอ้โห ติดเอดก็ยอมแล้วฆ่า
ติดเอกทั้งคู่เลย
ข่มขืน